สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลสเต็ปสี่ตัวทีเด็ดเน้นรับทรัพย์กับ KICKOFF ก่อนเกมประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด วันนี้จัดมาให้อีก สี่ คู่เหมือนเดิมนะครับ มีคู่ระหว่างแลนส์พบกับนอง ออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับลีดยูไนเต็ด เอสปันยอนพบกับเกตาเฟ่ และสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับโมไลเลนเซ่ครับ ก่อนอื่นขอฝากพี่ทุกคนกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเราไว้ด้วยนะครับ มาดูที่คู่แรกครับ ไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศส แลนส์พบกับนองทั้งคู่เคยเจอกันมา สิบ ครั้ง ล่าสุดเป็นทางด้านของแลนส์ดูดีกว่าครับ สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดเจอกันเมื่อเดือนธันวาคมเป็นทางด้านของนองเอาชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาดูที่ผลงาน ห้า นัดของทั้งสองทีมกันนะครับ ห้า นัดหลังสุดแลนส์ชนะไปเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นครับ มีชนะเลออาฟ ห้าหนึ่ง แพ้โอแซ หนึ่งศูนย์ ชนะอองเช่ สามศูนย์ แพ้ลอง หนึ่งศูนย์ และแพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมง สี่หนึ่ง ครับ ส่วนทางฝั่งของนอง ห้า นัดชนะ สอง นัดเช่นเดียวกันครับมีชนะนีส สองหนึ่ง แพ้เลออาฟ สามสอง ชนะลิว หนึ่งศูนย์ แพ้สตาร์บุก หนึ่งศูนย์ และแพ้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ สองศูนย์ ครับ วันนี้ครับแลนเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมนอง โดยเจ้าบ้านวันนี้จะมาในระบบ สามห้าสอง ส่วนทางฝั่งของทีมนองจะมาในระบบ สี่สามสาม ครับแลนตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ด้วยผลงาน สามสิบห้า คะแนน ทำไปแล้ว สี่สิบสาม ประตู แต่ก็เสียไปถึง สามสิบเก้า ประตูเช่นกันครับ ขณะนี้เหลือการแข่งขันเพียง ห้า นัด ทำให้โอกาสในการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบคัดเลือกดูจะริบหรี่ไปมากครับ แต่วันนี้แลนกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจ หลังบุกไปถล่มเลออาฟถึงถิ่นด้วยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง ครับ ส่วนทางด้านของนองเพิ่งสร้างความฮึกเหิมให้กับทีมเช่นกันครับ จากการบุกไปชนะนี้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ทำให้พวกเขานั้นขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสาม มีอยู่ สามสิบ คะแนนครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วง เนื่องจากมีคะแนนนำโซนตกชั้นเพียง สาม คะแนนเท่านั้นครับ ดูแล้วเกมนี้แลนมีผลงานที่ค่อนข้างไม่นิ่ง แต่มีเกมรุกที่ค่อนข้างมีความอันตรายครับ ในขณะที่นองเองก็ยังหาความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นไม่เจอ มองโดยรวมแล้วแลนอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยครับ เกมนี้น่าจะหาทางเบียดชนะได้ ผมให้เจ้าบ้านแลนชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่ต่อมามากันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับลีดยูไนเต็ด มาดูผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมา สี่ ครั้ง ออกฟอร์ดแพ้ไป สาม ครั้ง และชนะไปเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีม ล่าสุด ออกฟอร์ดชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ หนึ่งศูนย์ แพ้ควีนพาร์ค สามหนึ่ง ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ แพ้มิดเดิลสโบร สองหนึ่ง และชนะวัตฟอร์ดได้ หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดล่าสุดชนะเปตัน สองหนึ่ง ชนะมิดเดิลสโบร หนึ่งศูนย์ เสมอกับลูตันทาวน์ หนึ่งหนึ่ง เสมอกับสวอนซี สองสอง และเสมอกับควีนพาร์คเรนเจอร์ สองสอง ครับ วันนี้ออกฟอร์ดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมลีดยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ร้อนแรงและมีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกสูงมากครับ ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนมีอยู่ แปดสิบแปด แต้มจากการลงสนามไปแล้ว สี่สิบสอง นัดลีดยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือสถิติไม่แพ้ใครเลยติดต่อกัน หก นัด โดยล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเปตันไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านครับ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องระมัดระวังเพื่อหลีกการตกชั้นครับ ปัจจุบันพวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด มี สี่สิบแปด แต้มจากการลงเล่น สี่สิบสอง นัด ล่าสุดบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ถึงถิ่นด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ชัยชนะเหนือทีมที่มีอันดับที่สูงกว่าและกำลังมีฟอร์มที่ไม่ดีอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมในการต่อสู้เพื่ออยู่รอดครับดูแล้วเกมนี้ลีดยูไนเต็ดถูกมองว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพและความแกร่งมากกว่าออกฟอร์ดยูไนเต็ดวันนี้เจ้าบ้านจะมีความมั่นใจมากขึ้นจากชัยชนะล่าสุดดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมและคุณภาพของทีมและความได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยผมมองว่าลีดยูไนเต็ดมีโอกาสชนะได้มากกว่าครับผมให้ลีดยูไนเต็ดชนะ สามศูนย์ ครับ คู่ที่สามครับมาที่ศึกลาลิก้าสเปนเอสปันยอนพบกับเกตาเฟ่ผลงานในการเจอกันสิบครั้งเอสปันยอนชนะสามครั้งเสมอสามครั้งและแพ้ไปสี่ครั้งครับ มาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเอสปันยอนห้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งล่าสุดชนะเซลตาบิโก้มา สองศูนย์ ชนะราโยบาเยกาโน สี่ศูนย์ เสมอกับแอตมาดริด หนึ่งหนึ่ง ชนะบาร์เซโลนาเบ ห้าศูนย์ และก็มีแพ้กับมาโยกา สองหนึ่ง ครับ ส่วนทางด้านของเกตาเฟ่ดูดีกว่าเล็กน้อยครับเกตาเฟ่ล่าสุดชนะไปถึงสี่ครั้งและแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับมีชนะบายาโดลิด สี่ศูนย์ ชนะโอซาซูน่า สองหนึ่ง แพ้กับเลกาเนส หนึ่งศูนย์ ชนะกิโรนา สองหนึ่ง และชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ ครับวันนี้ทีมเอสปันยอนเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเกตาเฟ่โดยเจ้าบ้านเอสปันยอนวันนี้จะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่วันนี้จะมาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง ครับเอสปันยอนเพิ่งสร้างความมั่นใจกับทีมด้วยผลงานที่น่าประทับใจในเกมล่าสุดครับโดยการเอาชนะเซลตาบิโก้ไปสองประตูต่อศูนย์เป็นผลต่อเนื่องจากการบุกไปถล่มลาโยบาเยกาโนถึงถิ่นด้วยสกอร์ขาดลอย สี่ประตูต่อศูนย์ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะมีขวัญกำลังใจที่ดีจากการบุกไปเก็บชัยชนะได้แต่สถิติในบ้านของพวกเขากลับไม่ค่อยดีครับโดยสามเกมหลังสุดลงเล่นในหลังเหย้าในศึกลาลิก้าสเปนทำได้เพียงแค่เสมอกับคู่แข่งเท่านั้นส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่แม้ว่าเกมล่าสุดจะออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามด้วยการทำประตูขึ้นนำลาสพามัสไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วครับกลับมาโดนสามลูกรวดในครึ่งหลังครับจบเกมแพ้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง แล้ววันนี้ครับพวกเขาต้องมาเจอกับทีมเอสปันยอนในเกมนี้โดยไม่มีดิเอโก้ ริโก้กองหลังคนสำคัญที่ติดโทษแบนจากการได้ใบแดงในเกมที่ผ่านมาดูแล้วเกมนี้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทั้งสองทีมต่างมีจุดแข็งและจุดอ่อนแตกต่างกันไปครับสถิติในการเล่นในบ้านและนอกบ้านก็ดีพอๆกันแต่วันนี้ผมมองไปทางเจ้าบ้านเอสปันยอนต้อนเกตาเฟ่ได้ครับผมให้เอสปันยอนชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ และคู่สุดท้ายมากันที่ศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับโมไลเลนเซ่ผลงานการเจอกันสิบครั้งสปอร์ติ้งลิสบอนชนะไปถึงหกครั้งเสมอสองครั้งและแพ้สองครั้งครับ ล่าสุดเจอกันเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โมไลเลนเซ่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งมาดูที่ผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับล่าสุดสปอร์ติ้งลิสบอนชนะซานตาคาร่ามา หนึ่งศูนย์ เสมอกับบาก้า หนึ่งหนึ่ง ชนะริโออาฟ สองศูนย์ ชนะอามาดอร่า สามศูนย์ และชนะฟามาริเกา สามหนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งของโมลาเลนเซ่ห้านัดชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งครั้งครับล่าสุดแพ้กับริโออาฟ สองศูนย์ ชนะกินวินเซนเต้ หนึ่งศูนย์ เสมอกับวิกตอเรียกิมาไลสองสอง ชนะบาวิต้า หนึ่งศูนย์ และมีเสมอกับซานตาคาร่า หนึ่งหนึ่ง ครับสปอร์ติ้งลิสบอนทีมจ่าฝูงในอันดับที่หนึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโมลาเลนเซ่ทีมจากอันดับที่สิบสปอร์ติ้งลิสบอนวันนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สาม ส่วนทางฝั่งของโมราเลนเซ่วันนี้จะมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โมราเลนเซ่เพิ่งจะสะดุดแพ้กับเรโออาฟ สองศูนย์ ซึ่งเป็นการอยู่สถิติไม่แพ้ใคร ห้า นัดติดต่อกัน ทำให้พวกเขายังคงติดอยู่อันดับที่ สิบ ด้วย สามสิบห้า คะแนน โดยมีการทำประตู สามสิบสี่ ประตู และเสียไปถึง สี่สิบเอ็ด ประตูจาก ยี่สิบเก้า นัดครับ ดูแล้วเกมนี้เมื่อเปรียบเทียบกับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้ว พวกเขาจะต้องพบกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ สปอร์ติ้งลิสบอนตอนนี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นดีมากครับในฤดูกาลนี้ โดยยังไม่แพ้ใครมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นทีมที่ดูแล้วจะคว้าแชมป์ลีกหรือโควต้าไปเล่นบอลยุโรปได้ด้วยครับ และเกมนี้พวกเขาจะได้เล่นในบ้านอีกด้วยครับ ซึ่งจะทำให้มีความได้เปรียบอย่างมาก ในวันนี้จึงไม่น่าพลาด สาม แต้มครับ ผมขอมองไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนชนะ สามศูนย์ ครับ สรุปสเต็ปสี่ทีเด็ด KICKOFF ก่อนเกมวันนี้นะครับ คู่แรกครับแลนพบกับนอง ผมให้แลนชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่ที่สองออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับลีดยูไนเต็ด คู่นี้ผมให้ลีดยูไนเต็ดชนะ สามศูนย์ ครับ คู่สามเอสปันยอนพบกับเกตาเฟ่ ผมให้เอสปันยอนชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ และคู่สุดท้ายสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับโมราเลนเซ่ คู่นี้ผมให้สปอร์ติ้งลิสบอนชนะ สามศูนย์ ครับ สำหรับสเต็ปสี่ทีเด็ดในเล็บซับกับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์บอลแบบนี้ไปด้วยกันในทุกๆวันนะครับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ